สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูเปีย ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดต่อกับต่างชาตินะคะที่มีประเทศเพื่อนบ้าน ที่อยู่ติดประเทศไทยเลยนะคะก็มีลาวนะคะกัมพูชา เวียดนามมาเลเซียอันนี้อยู่ติดกับประเทศไทยนะคะที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดจึงมีการแลกเปลี่ยนและได้รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับใช้ในสังคมไทยหลายประการนะคะอย่างเช่นอาหารดนตรีการแต่งกายและภาษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูประเทศที่ห่างไกลออกไปนะคะ ที่ไกลจากประเทศไทยออกไปโซนหนึ่งก็คือประเทศจีนนะคะ ประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินเดีย ประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศสและประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่หัวข้อใหม่ที่มีชื่อว่า วัฒนธรรมต่างชาติ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายของภาคเรียนนี้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปหาจอยกับเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการรับวัฒนธรรมต่างชาติของสังคมไทยกัน
วัฒนธรรมคืออะไรล่ะคะครู
วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่ทำให้เกิดความเจริญงอกงามของหมู่คณะ เป็นวิธีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม ซึ่งมีความแตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมของแต่ละท้องถิ่น เมื่อรู้ความหมายของวัฒนธรรมแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยกันครับ เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างประเทศอินเดียและจีน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่ของโลก จึงทำให้ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียและจีนมาตั้งแต่อดีต นอกจากนี้ทำเลที่ตั้งของประเทศยังทำให้ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านได้แก่ พม่า ลาว กัมพูชา เวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศอื่นๆที่อยู่ห่างออกไป เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี รวมทั้งชาติตะวันตก เช่น โปรตุเกส ฮอลันดา สเปน อังกฤษ และฝรั่งเศสด้วยเช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันในสมัยโบราณ ผู้คนจะอพยพย้ายถิ่นได้ตามความพอใจ แต่ต่อมาในสมัยอยุธยา ธนบุรี จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไทยได้ทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อขยายอาณาเขต ขยายอิทธิพลทางการเมืองการปกครอง และกวาดต้อนผู้คนซึ่งเป็นชนชาติต่างๆ เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนไทย ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนและรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาปรับใช้ในสังคมไทย ทำให้เกิดการผสมผสานทางวัฒนธรรมหลายประการ ทั้งทางด้านภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน ประเพณี ความเชื่อทางศาสนาและศิลปกรรม เรารับวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านชาติใดบ้างครับ วัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมต่อสังคมไทย มีบางประเทศเท่านั้น เช่น เขมรหรือกัมพูชา มอญ ที่เรารับรูปแบบทางวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของเขมรมาประยุกต์ใช้ในดินแดนไทยหลายประการ ศิลปกรรมด้านสถาปัตยกรรม เช่น พระปรางวัดชัยวัฒนาราม และพระปรางตามวัดต่างๆ ปราสาทนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศิลปกรรมด้านประติมากรรม เช่น การสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ตามแบบกษัตริย์ ส่วนทางใต้ก็ได้รับอิทธิพลจากทางชวาหรืออินโดนีเซีย มาเลเซีย นอกจากนี้ยังมีประเพณีสำคัญหลาย ๆ อย่าง โดยเฉพาะประเพณีในราชสำนัก เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา เป็นต้น เมื่อรู้ความหมายของวัฒนธรรมแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยกันนะครับ การเข้ามาของอารยธรรมตะวันตกในดินแดนไทยเริ่มเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 22 ซึ่งประกอบด้วยโปรตุเกส สเปน ฮอลันดา อังกฤษ และฝรั่งเศส เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขาย และก็เผยแผ่ศาสนาในดินแดนไทย และดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ช่วงนี้ชี้แนะ โปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
วัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามามีอิทธิพลต่อสังคมไทยในปัจจุบัน ส่วนใหญ่มาจากการติดต่อค้าขาย การเมือง การปกครอง การทูต ได้รับมาจากการไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ และนำเอาวัฒนธรรมที่ตนเองเคยเรียนรู้และปฏิบัติกลับมาใช้ในประเทศไทย ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการสื่อสารของประเทศที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจที่มักนำวัฒนธรรมของชาติตนมาแพร่ขยายพร้อมๆกับการสร้างกระแสให้เกิดความนิยมเป็นต้นทำให้คนไทยได้รับรู้สังคมนานาชาติผ่านทางโทรทัศน์วิทยุภาพยนตร์และคอมพิวเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว
คุณครูคะ วัฒนธรรมต่างชาติที่ได้หลั่งไหลเข้ามาสู่สังคมไทยมากขึ้นนั้น มีด้านใดบ้างหรอคะ
วัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาในสังคมไทยมีหลายด้านตัวอย่างเช่นด้านอาหารด้านภาษาด้านการแต่งกายและด้านดนตรี วัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาในสังคมไทยมีหลายด้านตัวอย่างเช่นด้านอาหารด้านภาษาด้านการแต่งกายและด้านดนตรีและการรับวัฒนธรรมด้านอาหารได้นำเอาอาหารของชาติตะวันตกหลายอย่างเข้ามาในชีวิตประจำวันเช่นขนมปังนมเนยชากาแฟเป็นต้นรวมถึงอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารจานด่วนเช่นพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์เป็นไปเพื่อให้เหมาะสมกับวิธีที่เร่งรีบในการทำงานปัจจุบันที่มีการแข่งขันกันในด้านต่างๆสูงแต่มีผลเสียต่อสุขภาพได้ ส่วนการรับวัฒนธรรมทางด้านภาษานั้นเนื่องมาจากคำบางคำไม่มีใช้ในภาษาไทยต้องใช้คำทับศัพท์เพื่อให้เกิดความเข้าใจตามหลักสากลเช่นคอมพิวเตอร์ไอศกรีมฟุตบอลเป็นต้นปัจจุบันจึงมีความจำเป็นต้องเรียนรู้ภาษาต่างชาติเพื่อการติดต่อสื่อสารทั่วโลกเช่นภาษาอังกฤษฝรั่งเศสจีนทำให้ภาษาต่างชาติเข้ามาปะปนกับภาษาไทยในชีวิตประจำวันมากขึ้น วัฒนธรรมด้านต่อมาที่เรามีการรับมาจากต่างชาติคือวัฒนธรรมด้านการแต่งกายเนื่องจากค่านิยมของผู้บริโภคในสังคมโลกด้านการแต่งกายที่เน้นความเป็นสากลและความจำเป็นในการติดต่อกันในแต่ละโอกาสเราจึงนำเอาวัฒนธรรมในการแต่งกายดังกล่าวมาผสมผสานกันกับวัฒนธรรมไทยเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของต่างชาติ โดยแต่งกายตามแฟชั่นตะวันตกหรือประเทศที่มีความเจริญทางเศรษฐกิจสูงเช่นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสญี่ปุ่นและเกาหลีทั้งที่บางครั้งไม่เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยและวัฒนธรรมของไทย และสุดท้ายวัฒนธรรมด้านดนตรีและการแสดงได้มีการเปลี่ยนแปลงการแสดงดนตรีตามแบบตะวันตกกันอย่างแพร่หลายทำให้การละเล่นแบบไทยไม่ได้รับความสนใจเหมือนอย่างเช่นในอดีตการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติเข้ามาใช้ในสังคมไทยทำให้เกิดทั้งผลดีและก็ผลเสียเราจึงต้องพิจารณาปรับใช้ให้เหมาะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่ เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ข้อแรก ชาติตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยาตั้งแต่เมื่อใด คำตอบคือ พุทธศตวรรษที่ 22 ค่ะ โดยชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับอยุธยา คือโปรตุเกส ข้อต่อมา ชาติตะวันตกเริ่มมีการล่าอาณานิคมตั้งแต่เมื่อใด คำตอบคือ พุทธศตวรรษที่ 25 และด้วยเหตุนี้เอง ประเทศไทยจึงต้องพัฒนาตัวเองให้ทัดเทียมกับชาติตะวันตก ด้วยการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา เพื่อให้รอดพ้นจากการเป็นเมืองอาณานิคม ข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่วัฒนธรรมที่ไทยรับมาจากต่างชาติ คำตอบคือ การแข่งขันเซปักตะกร้อค่ะ ข้อที่ 4 วัฒนธรรมด้านใดที่ไทยรับมาจากต่างชาติ เพื่อให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบัน คำตอบคือ วัฒนธรรมด้านอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมเมืองที่การจราจรติดขัด และคนส่วนใหญ่ให้เวลากับการทำงาน จึงไม่มีเวลาที่จะทำอาหารรับประทานเองมากนัก ดังนั้น อาหารจานด่วนประเภทฟาสต์ฟู้ด เช่นพิซซ่า สลัด แฮมเบอร์เกอร์ จึงตอบสนองวิถีชีวิตคนเมืองได้เป็นอย่างดี และข้อสุดท้าย ข้อใดคือสาเหตุของการรับวัฒนธรรมต่างชาติด้านภาษา คำตอบที่ถูกต้องก็คือเน้นความเป็นสากล เพราะมีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อกับต่างชาติมากขึ้นค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับนักเรียน ก่อนเจอกันในครั้งต่อไปอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ในวันนี้กันด้วยนะครับ
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เราชมวิดีโอกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูในเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะ คุณครูให้เราเนี่ยทบทวนเนื้อหา แล้วในภาระงานชั่วโมงนี้ยังไม่มี ในวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมา ครูให้นักเรียนย้อนกลับไปทำข้อดีข้อเสียของการนำรับเอาวัฒนธรรมอารยธรรมของชาวต่างชาติเข้ามาใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อย ย้อนกลับไปนะคะ ส่วนในชั่วโมงหน้า คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบ 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ นักเรียนทบทวนเนื้อหาให้ดีแล้วเดี๋ยวเรามาสอบกันในชั่วโมงหน้า ชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะนักเรียน